รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Welcome to DD Channel ก็วันนี้ตามที่เราสัญญากันไว้ เราจะกลับมาทำรีวิวน้ำหอมที่เราได้มาจาก Hermès นะจ๊ะ ก็วันนี้เราจะมาเริ่มจากส่วนไหนดี เอาจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อย นี่จ้ะทั้งหมดมี1 2 3 4 5 6 7เรามี7กลิ่นเนาะก็เราจะมาเริ่มจากตัวนี้ก่อนค่ะ ตัวนี้เป็น Eau de Toilette
Bellamy Vétiver.
นี่ค่ะ อันนี้คือกลิ่นนี้นะจ๊ะ ออกเสียงนี้จ้ะ Bellamy Vetiver กลิ่นนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะมา test กัน
เหอคือหอมไม่หอมคะ
กลิ่นเหมือนคุณยายอ่ะกลิ่นเหมือน แบบ
Let me try
คุณนายอ่ะ คุณนายคุณยาย
อือหือกลิ่นเหมือนคุณนายจริงๆเดี๋ยว
10ให้แค่5เพราะว่าไม่เหมาะกับเรา แต่อันนี้กลิ่นคุณนายจ๋าเลยค่ะ
เออกลิ่นคุณยายจริงๆค่ะ
10ให้เหลือแค่5อันนี้มี3กลิ่นไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ออกเสียงนี้จ้ะ
Cuir des anges. Cuir des anges.
Cuir d'Ange
Cuir des anges.
แปลว่า Angel Leather วิกลิ่นนี้อาจจะเป็นกลิ่นกระเป๋าเบอร์กินก็ได้ ใครจะไปรู้
กระเป๋าเบอร์กินก็ต้องเป็นกลิ่นหนังปะ
ก็นี่มันแปลว่าเป็น Angel Leather ไง เฮ้ย
อ๋ออันนี้หอมหอมคล้ายๆแป้งเด็กปะ
กลิ่นคล้ายๆเลยกลิ่นคล้ายๆกระเป๋าเงิน
อันนี้หอม คอตตอน
กระเป๋า card holder ที่เป็นพับๆอ่ะที่เป็นเหมือนซองจดหมายอ่ะ อันนี้คือ
อืม
10ให้เท่าไหร่ดีจี 10ให้เท่าไหร่10ให้9เป็นของผู้หญิง
ให้เก้า เพราะว่าดมแล้วมันกลิ่นมันไม่ฉุนมากคือแบบไม่ปวดหัวอันนี้ผ่านอย่างแรงมากกว่ากลิ่นตะกี้นี้
อ่ะกลิ่นนี้จ้ะ อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายตรงนี้ อันนี้ออกเสียงนี้นะจ๊ะ
Brin de réglisse. Brin de réglisse.
Branded Live
มหันดูวิกิส
No
Brin de réglisse.
วาฮันดูวิกิส
yeah แปลว่า
Licorice sprig.
Rigger Sprig นี่แปลเป็นภาษาอังกฤษให้นะจ๊ะ อันนี้เป็น the Toilet อันนี้อธิบายไม่ถูกว่ะ อธิบายไม่ถูกไปไม่เป็นเลยอ่ะ
ไอ้กลิ่นที่เคย
ห้องสมุด กลิ่นน้ำยาถูพื้นห้องสมุด
ไม่ไม่ไม่ กลิ่นออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะอันเนี้ย
ใช่
แต่ก็หอมนะ หอมแบบ
อันนี้อธิบายไม่ถูกอ่ะมันเหมื
หอมแบบเปรี้ยว
อนถูพื้นเสร็จใหม่ๆอ่ะ อันนี้ Smart Pepper อันนี้แปลมาแล้วแปลว่า Smart Pepper
Poivre Samarcande.
ๆ <laughs> ทีนี้เรียกยากกว่าตะกี้อีก
Poivre Samarcande.
โอเคตามเสียงนะคะ
โอ้ my god ตามเสียงนี้นะจ๊ะ
Poivre Samarcande.
แปลว่า
Samark pepper.
Smart Pepper
โอเค test
อืม นี่คือแบบสาวเปรี้ยวสาวออฟฟิศแรงๆ
อันนี้เหมือนกินกำยานเถอะ
อืม
ไม่อันนี้อันแรกหอมสุดอันที่สองหอมรองลงมาอันที่สามหอมน้อยสุด
อันเนี้ยเหมือนสาวออฟฟิศเปรี้ยวๆมึงต้องดมให้มันไอ้นี่ก่อน
ไม่ชอบ
มึงให้เท่าไหร่
ปวดหัว ปวดหัวแล้วเนี่ยฉันให้6กลิ่นนี้ฉันให้6
กูให้7
กลิ่นคุณยายกลิ่นแรกนี่แย่สุดละคือแบบไม่ไหวจริง
อันนี้คือยาวมากชื่อ ตั้งชื่อมันยาวไปไหนเนี่ย
ๆเนี่ยคลิปก็เริ่มจะยาวแล้วค่ะ
แปลว่า A Garden on the Nile
Un jardin sur le Nil.
อาชอโดโซนี
Un jardin sur le Nil.
นิล
อันนี้คือแบบเหมือนว่า Garden on the Nile The Nile นี่แปลว่าอะไรวะ Nile ถ้าใครรู้เมนข้างล่างให้หน่อยนะ
Nile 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 ที่แปลว่าแม่น้ำไนล์ไงคะ เอาน้ำมาจากแม่น้ำไนล์หรือเปล่า
โอ้
อันนี้อาจจะได้10 เต็ม 10เพราะเพื่อนบอกโอ้โหใหญ่เลย ไหนดมหน่อย
อันนี้คือแบบวันสบายๆดอกไม้กลางสวนดอกไม้
อันนี้โอเคอยู่ แต่ฉันให้8
เนี่ยให้แปลเหมือนกัน
เพราะว่าฉันไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมแบบฉุนๆเท่าไหร่ แต่ว่าหอมนะอันนี้ ใช้ได้ เหมือนได้กลิ่นแบบ orange กับ citrus อะ
อันนี้แปลว่า Scarlet Rhubarb Water
หืม
Eau de rhubarbe écarlate.
โอ้โหชื่อยาวมากค่ะ ไหนขอ
Eau de rhubarbe écarlate. Scarlet rhubarb water.
สวนมาเลย อันเนี้ยให้10เต็ม10
ฉันไม่ค่อยชอบ
ส่วนส้ม
อันนี้ส่วนส้มมาก ส้มกว่าตะกี้อีก
ส่วนส้มคือแบบผู้ชายได้กลิ่นนี้คือแบบจับลากเข้าห้องน้ำเลยจ้ะ
อันนี้กลิ่นส้มมาก ส้มที่ฉันไม่ชอบอ่ะ อันเนี้ย
ฉันชอบ mark ไว้เลย อันนั้น mark ไว้เลย
ให้ Where's the pen อ่ะจะเขียนเบอร์ให้ไงเบอร์10อะไรเงี้ย
Just leave it right here. Yeah.
เนี่ย10อันนี้ตะกี้7หรือ8นะ อันตะกี้8
กูอยากรู้เหมือนกันว่าคำนี้ออกเสียงว่าอะไร มาละ Black Lemon Water
Black Lemon Water
ใช่
Eau de citron noir.
Eau de Citron Noir
Eau de Citron Noir
Black lemon water. Eau de citron noir.
นี่จ้ะถ้าจะแซบอยู่กลิ่นนี้ หืม คือแบบเด็กมัธยมอ่ะ คือเด็กมัธยมปลายอ่ะ อันนี้คือแบบ คือผู้ชายต้องหันแหละ อ่ะดู ผู้ชายต้องหันหลังมองอ่ะ ถ้าได้กลิ่นเนี้ย แน่นอนชัวร์ๆอันนี้โคตรยาวอ่ะ
แต่ละชื่อยาวๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
กูอยากจะสแกนเอาเหลือเกิน
L'ombre des merveilles.
Oh my god
L'ombre des merveilles.
นี่มันภาษาอะไรนะ
L'ombre of wonders.
ภาษา
L'Ombre of Wonder
ภาษาฝรั่งเศสใช่ไหม
ใช่ ว้าว เหมาะอันนี้คือนึกถึงเจ้าหญิงไดอาน่าป๊อปขึ้นมาบนหัวเลย
เอออันนี้กลิ่นหวานหวานอะ
อันนี้กลิ่นคือกลิ่นเจ้าหญิงไดอาน่า
หวานไม่ได้อันนี้หวานมากปวดหัวค่ะ <laughs> ตากล้องไม่ค่อยชอบกิน
อันสุดท้ายละ Pink Grapefruit Water แม่เจ้า
Eau de pamplemousse et rose.
Oh my god ยิ่งมายิ่งฟังไม่รู้เรื่อง
Eau de pamplemousse et rose.
อุ้มเปปองซีโอส
อันนี้คือเสียงของกลิ่นนี้
Eau de pamplemousse et rose.
แปลเป็นอิงก็
Pink grapefruit water.
Pink Grapefruit Water
โอ้ยเกรฟฟรุตกลิ่นส้มๆหมดเลยเนาะ
กลิ่นผลไม้อ่ะ
เออแบบ fruity อ่ะ
สามอันให้หลังน่ะ หุยคือใช่เลยอ่ะ
อย่าเพิ่งกลิ่นปนกันมากเลยตอนนี้อยู่เนี่ย
ไปขี่รถเล่นต่อ ไปขี่รถเล่นตามถนนที่แบบผู้ชายยืนๆอ่ะ
อือหือ
อันนี้คือได้อ่ะ ชอบมาก
กลิ่นติดจมูกเลยอ่ะอื้อหือกลิ่นยิ่งมายิ่งส้มไม่ไหวมีหน้าล่ะเขาถึงเป็นสีส้ม <laughs>
ก็ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ตามนี้แหละค่ะ ก็ใครอยากได้อันไหนก็ไปลองหาดูนะจ๊ะ แต่ยังไม่จบ วันนี้มันยังไม่จบ เหมือนจะดูเบื่อๆใช่ไหมต้นคลิปอาจจะดูเบื่อๆเซ็งๆกัน แต่คือยังไม่จบจ้า บอกไว้เลย
จมูกไอ้จมูกตากล้องพังไปแล้วค่ะขอกาแฟหน่อย
แถมแถมแถมเซอร์ไพรส์จ้าปิดท้ายคลิป ตัวนี้ก็เป็นของ Yves Saint Laurent จ้า
บอกค่ะนี่บอกซิของ ใคร ของใครใครเป็นใครเป็นใครเป็นพรีเซนเตอร์คะ
วันนี้
<laughs> พรีเซนเตอร์ใครเป็นพรีเซนเตอร์
ด้วยลูป้าค่ะ
ดัวลิป้า
ด้วยลูป้าคนที่ร้องเพลง One The Pick Up the Phone something like that
<laughs>
<laughs> เรามาดูกันค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไง ดูกล่องภายนอกนะจ๊ะ สวยหมูมากและมันจะเขียนว่า Libre Libre
ลิปลี่
สักอย่างนี่แหละ นี่ก็จะเป็น Yves Saint Laurent จ้า YSL Yves Saint Laurent มาในกล่องที่
อยากได้กระเป๋าตังค์เลยอ่ะ
แบบแข็งแรงมาก ข้างหลังก็จะบอกว่าในกล่องมีอะไรบ้างแต่ไม่ให้ดูอุ๊บไว้ มาเปิดกล่องพร้อมกันเลย Oh my god ตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง เขาเรียกอะไรนะ เขาจะเรียกว่า เหมือน gift set อ่ะ เหมือนจะเป็น gift set ก็ไม่ใช่แต่ก็คือได้ตัวเนี้ยมาเต็มขวด อุ้ยถอดออกได้ไหมเนี่ย
ต้องดันจากข้างหลังมั้ง
นี่จ้า ไปตำได้นะจ๊ะ พิกัดอยู่ที่ Sephora ทุกสาขา อันนี้ Sephora ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะจ๊ะ แต่ถ้าอยากได้ของดีๆ ก็แนะนำที่ Sephora จ้า วิมีสติกเกอร์ทองแถมมาให้โตย อ๋อ เพราะว่าจะได้เห็นเป็นสีทอง
ให้เห็น
แต่ที่จริงลักษณะขวดจะเป็นอย่างนี้จ้า
วาวมากกว่า
แซบเวอร์เวอร์แซบเวอร์เวอร์อันนี้เอาไปทำเป็นหัวเข็มขัดต่อได้ไหมเนี่ย งัดเหล็กตรงนี้ออกเป็นหัวเข็มขัดได้ไหม
ไม่ต้องงัดเหล็กอะเอาทั้งขวดน้ำหอมมาเป็นหัวเข็มขัดอะ
นี่จ้า คือแบบตามสไตล์
เจาะได้ปะ คือมันสวยมากเลย
อ่ะ เหลืออีกขวดหนึ่งน่าจะเป็นกลิ่นเดียวกันแต่เขาบอกว่ามันมาในแบบ ลูกกลิ้ง เอาไว้สำหรับแบบว่า ไปแลดๆต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ไม่ต้องเอาขวดใหญ่ไปเอาขวดใหญ่ไป ตกแตกก็น่าเสียดายอะเนาะก็เอาขวดเล็กๆไปแบบ 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ย เป็น travel set อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแกะยากเหมือนกันเด้อ
ดันดัน
ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อ หลังไมค์มาได้นะจ๊ะสำหรับคนที่อยู่เมืองไทย ไม่ใช่ของดีๆนะแต่ น้ำหอมกล่องนี้เป็นของตากล้อง นี่
ซึ่งตากล้องไม่ได้ตั้งใจซื้อตากล้องโดนไปอะ
ใช่
<laughs>
เพราะตอนนี้ตากล้องมีรายได้เยอะกว่าเราอีก โอ้ย อันนี้ก็คือเป็นสเปรย์แต่ว่า เฮ้ย Eau de Parfum แต่มันบอกว่าเป็นลูกกลิ้งตอนแรก
เหมือนกันเนาะเอลเดอร์ perfume เหมือนกัน
เซลบอกว่าเป็น เฮ้ย
เป็นน้ำหอมเหมือนกันเลยนะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยสรุปว่าเราซื้อในราคาขวดนี้แต่เราได้อีตัว35เหรียญมา อันเนี้ย
ไม่
35 เหรียญ
ขวดเนี้ย 80เหรียญแต่ราคาที่มากับอันนี้เท่าไหร่นะ ซื้อเท่าไหร่90เท่าไหร่นะ94อ๋อ
เออ94เหรียญ
เท่ากับเพิ่มอีก10กว่าบาทได้ขวดนั้นมาอีกอันหนึ่งนะ
ใช่ก็คืออันเดียวกันนะจ๊ะแต่ก็คืออันเนี้ยจะไม่ฉีดของเขาจะฉีดขวดเล็กก็ได้เพราะว่าสรุปแล้วคืออันเดียวกันที่มาอยู่ในกล่องนี้เกรงใจเจ้าของน้ำหอมเขา เพราะว่าจุดหนึ่งก็เป็น หลายบาทเมืองไทยอยู่เนาะเราก็จะฉีดนิดๆโหย นึกถึงกับตอนไปเป็นเด็กอะ พูดไม่ถูกเพราะสมัยตอน ประถมปลายอะป.5 ป.6 อะเนี่ยจะเป็นคนขายแคตตาล็อก คือมันเป็นกลิ่นที่แบบ ถ้าผู้หญิงฉีดอะคือคืนนั้นโดนผัวเย็ดเลยอะ คือแบบ
เซ็นเซอร์คำตะกี้ด้วยนะคะ
ไม่เรา
เรามีเยาวชน
18 บวก
เรามีเยาวชนดูอยู่นะ
<laughs> เรามี 18บวกแล้วไง คือแบบมึงโดนเย็ดจนหีพังอะคืนนั้นอะ
โอ้ยตีดตีด ตากล้องช่วยตากล้องช่วยเซ็นเซอร์
<laughs> คือแบบมันใช่อ่ะถ้าแบบถ้าเกย์ใส่อ่ะ โดนอีตัวท็อปอ่ะเย็ดทั้งคืนตูดพังแน่นอนกลิ่นเนี้ย คือแบบต้องมีแล้วแหละเนี่ยจะต้องไปอีกขวดหนึ่งแล้วแหละจะต้องไปซื้อเหมือนกันแล้วเนี่ย คือแบบดีอ่ะดีมาก
ตากล้องขายต่อเดี๋ยวตากล้องไปซื้ออันที่แบบเป็นน้ำหอมขวดเล็กกับลิปสติกสีแดง
เฮ้ยคือดีอ่ะ
แดงแป๊ดมาก
วันนี้คือดีหอมมากอ่ะ
อืม หอมจริง
ก็นี่แหละค่ะทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะจ๊ะดู ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้จ้ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะได้เตือนเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเอาไว้เป็นว่าวันนี้ก็ขอพอแค่นี้แหละบ๊ายบาย